สวัสดีครับพบกับผม kiwi24 นะครับหลังจากหายกันไปหลายวันตั้งแต่ก่อนปีใหม่ฮะกลับมาแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดี แต่ก็มาเริ่มด้วย TFT กันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมจะมาลองทำอะไรประหลาดประหลาดดู ไม่รู้จะ work หรือเปล่าอ่ะ โอ้โห เป็นหวัดด้วยนะขออภัยด้วยคันจมูกชิบเลย เฮ้ย อุ้ยอันนี้ได้ของสองชิ้นให้เลือก ถือว่าดีฮะ อืมเริ่มเกมมาเราได้สาม ตัวสามบาทสองตัวเลยนะฮะ เล่นอะไรดีเนี่ย <laughs> เออ เออโอ้โห มีพังโผล่มางี้ เอาพังลงก่อนก็ได้ อืม นี่แหละของที่ผมต้องการนะฮะสำหรับวันนี้ผมจะมาลองทำแบบเอาตัวแท้งตัวเดียวยืนหน้าเป้าแล้วก็ผสมเป็นของสิ่งนี้ฮะสามชิ้นเอามาใส่ให้เขานะครับเพราะว่า มันจะเพิ่มเกราะ กันกายภาพกับต้านเวทนะฮะยิ่งมีตัวที่ลุมตีเยอะมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะฮะโหผมจะปั๊มแบบยับยับเลยอะไม่รู้จะ work หรือเปล่า เอามาเกราะเออนี่ ปั๊ม <laughs> อันนี้เอาฮาแล้วนะฮะ จะบอกให้ เออมันจะไปจริงจังอะมันก็แค่เกมนะฮะไม่ต้องไปซีเรียสแค่อยากรู้ว่ามัน work หรือเปล่านี่พอโดนตีเยอะๆเกราะมันจะเพิ่ม ตามจำนวนตัวที่เล็ง เออ แล้วเดี๋ยวเราเอาแบบ damage หนักๆสักตัวหนึ่ง เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้สุ่มฟรีโอ้โหได้อันนี้อีก อุ้ยนี่ผมจะได้สามดาวแล้วนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป <laughs> เอออันนี้ดีกว่าเอาขายไป โห เดี๋ยวเดี๋ยว save ก่อนนะผมต้องการพังสองตัวนี้ฮะเจ้าหนูทวิชว้าวนี่ถือว่ามาเริ่มเกมมานี่สวยมากเลยนะครับ นี่ <laughs> เกือบจะได้สามดาวแล้วอีกนิดเดียว อืมเขามีสี่ตัวนะครับเล่นสายโมเชอร์อย่างนั้นเหรอ แต่ฉันมีนี่แท้งสุดยอด ยิ่งตีเกราะยิ่งเยอะ อืม อืม โหเอาอยู่ครับเอาอยู่แท้งตัวเดียว แต่มันก็อาจจะเป็นแค่ต้นเกมนะครับท้ายเกมก็น่าจะโดนกระทืบเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ยพังได้ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง สุ่มฟรี อุ้ย นี่จะได้สามดาวจริงจังนะเนี่ย เฮ้ย นิดเดียวครับนิดเดียวเราจะได้มีแท้งสุดแกร่งตั้งแต่ต้นเกมเลย ช่วงนี้ยังนึกไม่ออกเลยนะครับว่าจะเล่นเกมอะไรดี คือผมซื้อมาสองเกมแต่ว่ายังไม่ได้ลงไง เป็นเกมเอเลี่ยนอะไรสักอย่างอ่ะ มันมี mod ไทยมา แล้วก็อีกเกมหนึ่งเป็นเกมขี่กันดั้ม แต่เกมเนี้ยพิเศษอย่างหนึ่งครับ เพราะมีเสียงภาคภาษาไทยในเกมด้วย เออผมอยากลองดูไงเลยซื้อมามันลดราคาอยู่ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ได้เล่นกันนะฮะ ส่วน Tekken ที่บอกเอาไว้ว่าจะมีอันต่อนะฮะ ไม่ลงแล้วครับ <laughs> มันหลายวันเกินไปแล้วก็ ผมก็แค่ดูท่าไม้ตายของตัวละครอื่นนะ เออเอาเอาเป็นว่าผมลงคลิปใหม่ดีกว่า อือหือ เยี่ยม โอ้อันนี้เล่นสายเดียวกับเราเลยครับ สายพัง โอ้ แต่แกจะสู้ได้เหรอ พัง เอ้ย ไอ้นี่มันเจาะเกราะนี่หว่า อุ้ย มันมีเจาะเกราะ แย่แล้ว โอ้ ยังไหวอยู่ ไหวอยู่ใช่ไหม โอ้โห มีบวก damage ด้วยนะครับ แต่ว่า เราเอาอยู่ครับ <laughs> ยังได้ ยังได้ ผมจะเลือกเป็นเกราะก็แล้วกันนะ อ้าว เอาไปซะแล้ว จะบ้าเหรอ เฮ้ย เอาอันนี้ก็ได้ อืม เอามาใส่ฮะ จะได้มีแบบเจาะเกราะ อืม ได้พังอีกตัวหนึ่งแล้วครับ เอาไปเลยไป สี่พัง สายพังก็คือเราเวลาเราสุ่มโลใหม่อย่างเงี้ย มันจะบวกแบบเปอร์เซ็นต์เลือดกับเปอร์เซ็นต์ damage ถาวรด้วยนะ เพิ่มไปเรื่อยๆครับ ถือว่าดีมาก เอาละ อันนี้สุ่มใหม่ทีนึง จึ๊ก อ่า อันที่ไม่เอาก็ขายไปก่อนนะครับ สุ่มใหม่ได้ อ่า สุ่มได้อีก โอ้โห สามดาว รวดเร็ว <laughs> แต่มันก็ตัวบาทนึงอะนะ อย่างว่า มันก็ปั้นง่าย แต่ถือว่ามาเร็วนะ มาเร็ว มาเร็วมากเลย เฮ้ย ผมเอาไว้นี่แอบไว้ตัวหนึ่งดีกว่า ผมจะปั้นในนี้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเล่นตัวเวทสักตัวหนึ่ง น่าจะอยู่แล้ว งงงงเจอสามดาว สามดาวแบบรวดเร็วนะฮะ ยังไม่มีใครมีอยู่แล้วฮะ เออ โอ้พังก็มา ยังสุ่มได้อีก ยังได้อีก ยังสุ่มฟรีอีก <laughs> ผมมีนี่ไง บัฟ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้สุ่มฟรีฮะ สุ่มเรื่อยๆเลยทีนี้ มีคนแอบมาดูนะฮะ แวบๆเมื่อกี้ <laughs> ดูอะไร ดูอะไร เฮ้ย มาดูอะไร <laughs> นี่เจอสามดาวเข้าไป ระหว่างที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับผมเล่นแต่เกมนี้อ่ะ แบบว่าอืม รู้อะไรเยอะแยะเลยนะที่ที่ไม่เคยรู้มาก่อนเมื่อก่อนนี่อาจจะแบบเล่นมั่วๆฮะแต่ตอนนี้ก็ก็ยังมั่วอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละฮะไม่มีหลักการใดๆทั้งสิ้น <laughs> เอาละ สุ่มฟรี ก็ยังสุ่มฟรีอยู่ อืมไม่ได้เลย อันนี้ติดไปตัวหนึ่งอะเผื่อเราเล่นโมเชอร์ได้ โอ้โหได้ไอ้นี่มาด้วย นี่เราผสมเป็นได้พัง หกเลยเหรอ เอ้ยผสมได้นะเป็นพังหก พังหกเลยเหรอ ก็เอาให้เต็มไปเลยไหม เออเราเอาให้เต็มไปเลยดีกว่าครับ โอเค ผมจะเอาไอ้นี่ลงแล้วก็ เอาไอ้นี่ลงแล้วก็มาปั้นเป็นพังก่อนแล้วกันนะครับอ่ะยืนหน้าไปเลย โอเคทีนี้พังหกตัวเรียบร้อยครับ เต็มแม็กกันเลยทีเดียวเชียว อันนี้มันเป็นของกายภาพเฮ้ย นาชอทูสเหรอ เดี๋ยวผมใส่ให้แหวกดีกว่ามันจะได้แบบพอใช้ skill แล้วมันจะได้ ตีเร็วขึ้นพอตีเร็วขึ้นจะได้ mana แล้วก็ได้ใช้ skill ต่อครับเออ แต่ต้องอีกเวลหนึ่งถึงจะลงได้ แกเอาแทงฉันไม่อยู่หรอก <laughs> ตายซะ อุ้ย ของดี skill ติด cri ได้จำเป็นมากในการจะเล่นแหวก เอาละ โอ้โหแหวกก็สองดาวเร็วนะเนี่ย เออเก็บเก็บเก็บเงินไว้ก่อนผมเมื่อกี้ผมกะจะกดรัวๆเลยไง <laughs> ไม่เป็นไรใจเย็นๆ โอ้ทีมนี้นี่หนาอยู่นะเนี่ยไหวหรือเปล่าวะ เออคือแท้งเรามีแท้งจริงฮะแต่ว่า damage เราอาจจะยังไม่ถึงนะครับ โอ้โอ้ยแต่ว่า เอาอยู่ฮะ <laughs> อื้อหือ ไงล่ะ เอ้ยเมื่อกี้ ไม่ใช่สิ ผมตั้งตำแหน่งพลาด คือผมบอกว่าจะเอาหน้าเป้าตัวเดียวใช่ปะให้มันรุมมันจะได้เกราะเยอะๆนี่ไอ้พวกนี้ถอยหลังลงมาเลย อืม Cloud Diver เหรอ ไม่เอาเดี๋ยวผิดแผนนะเราต้อง stick to the plan เอาไว้ ว่าเราจะเล่นอะไรนี่ ลงไปเลยแล้วกันอะ อื้อ นี่เราจะได้ X อะไรเราอ่านว่าอะไร Executioner ทำให้ skill ติด cri ขึ้นได้อีกนะครับแล้วก็ใส่นาชอทูธเข้าไปจะได้ปาเร็วๆ skill จะได้ไวๆด้วยอืม ไอตัวนี้เลือดเหลือครึ่งเดียวแล้วอย่างนั้นเหรอ ไปทำอะไรมาล่ะเพื่อน นี่เกราะเพียบเลย <laughs> อืม อืม เอาสิ ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับ แผนนี้ คือผมเล่นพังจะได้ดาวเร็วๆด้วยแหละ เออ แต่มันก็สามดาวไวมากเลย อ่าฮะ เอาของอะไรดีครับ อุ๊ย เรา เราจะเอาอีกอันดีไหม <laughs> เอากระโปรงอีกอันไหม ไหนๆก็มาทางนี้แล้วอะ เอาไว้สุดไปเลย มันจะมีคนเอาอะดีแต่ว่า มีคนเอาไหมกระโปรง ผมเล็งกระโปรงไว้ เจ๊จ๊อย่านะ อย่า ไปเอาอันอื่นไป อย่า อย่า อีเลว แกนี่มันเลวจริงๆ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อือหือ โอ้โห อือหือ อุ้ย ดวงดีมากรอบนี้ อือหือ เอาละ <laughs> ทีมนี้ไม่มีอะไรเล่นพังเหมือนเราเลย แต่ว่าดาวเราเยอะกว่านะครับ เออ อืม เรียบร้อยฮะ <laughs> อืม นี่ เอสเรียวนะฮะ คนเล่นเยอะมากเลยเมตานี้ แต่ผมไม่เล่นหรอก ผมไม่ชอบเล่นอะไรตามคนอื่น เพราะชอบ <laughs> ผมชอบอะไรแปลกๆ อืม ไม่เอาเราอันนี้แหละ จริงๆเราใส่อันนี้ก็ได้นะ แต่ไม่เอาอะไหนๆก็สามดาวแล้วขี้เกียจขายนะครับ จริงๆมันได้ ไอตัวนี้มันจะดีกว่าไง เพราะมันเป็นตัวสองบาท แต่ว่า เอ๊ะ ใส่ไปแล้ว ช่างมันเถอะครับ เอากล้องดับ ฮัลโหล กล้อง โอเคมาแล้ว เมื่อกี้กล้องตัดนะครับ อุ้ย อุ้ย อืม ทีมนี้ damage จัดนะ อืม แต่ก็เท่านั้นนะ อืม <laughs> โอ้ยยังไม่แพ้ใครเลยอะ ไม่แพ้ใครเลยนะเนี่ย อืม ยังสุ่มฟรีอยู่ โอเค นี่สีตัวสี่บาทมาเยอะมากเลยนะ แค่ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เล่นน่ะ ไม่ได้เล่น ขอกระโปรงหน่อยจ้ากระโปรงกระโปรง โอ้ย อุ้ยแต่ได้เวทไอ้นี่มาเหรอ มันก็เอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่ามันเอามาใส่ให้แหวกได้ครับ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า รอนกครับ รอนก ค่อยใส่ อุ้ย กระดานผมจะเต็มแล้วอ่ะ เอาไงดี เดี๋ยวมันจะลงไม่ได้แล้วเนี่ย ไอ้นี่ sentinel ไม่เล่นน่ะอ่ะขายทิ้งไปก่อน เดี๋ยวถ้าผมเดี๋ยวถ้ามันไม่ไหวเดี๋ยวผมค่อยใส่ของให้นะครับอันนี้ของเวทเราเยอะมากเลย ไหวหรือเปล่าวะไม่น่ารอดละมั้งท่าทาง เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่ <laughs> แทงเราหนาจริงฮะ <laughs> โอ้ ใครก็ต้านทานไม่ได้นะครับ เห็นไหมตัวแค่บาทเดียวนะครับ อย่าไปดูถูก บอกเลยโคตรโหด อุ้ยอันนี้ ได้รับไข่สีทองจะฟักในอีกสิบเอ็ดรอบ น่าเสี่ยงครับ เพราะว่าเราเลือดเต็ม เสี่ยงก็ได้ มา รอดูครับว่าจะได้อะไรอีกสิบเอ็ดรอบนะครับ ถ้ายังอยู่ได้ <laughs> นี่ อุ้ยอุ้ยเขามีสามดาว อุ้ย ไม่ไหวนะครับ แตก <laughs> อ่าให้เข้าไปฮะ เราแพ้บ้างก็ได้ ก็ยังที่หนึ่งอยู่ดีอะนะ ดูเหมือนแท้งเราเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วครับ คือเวลมันเยอะมันเริ่มมีของกันแล้ว ผมต้องเร่งทำ damage เลยอะตอนนี้ นี่ไงตายพอแท้งตายครับข้างหลังเละเทะเลยครับทีนี้ เออ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ <laughs> อืม คือเป็นที่หนึ่งมันก็ลำบากตรงนี้ครับ เพราะว่ามันเลือกของได้ช้ากว่าคนอื่น ซึ่งโดนแย่งหมดเลยของดีๆ ผมจะไม่เอาเอาจะเอาดาบหรือไม่ก็ธนูนะครับ เอาดาบไปแล้วเหลือธนู เอาธนูธนูธนูก็ไปแล้ว งั้นเอากระโปรงก็ได้ เอากระโปรง ขอกระโปรงนะจ๊ะ เออ อ่า นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ไม่เหลืออะไรเลย หายลงไปกับตา ของเวทมีก็ได้ <laughs> นี่แหละ พอที่หนึ่งแล้วมัน มันเลือกไม่ได้ เออ โดนบังคับ นี่พังผมก็ไม่ออกเลยเนี่ย ผมรีบอัพเวลเกิน ส่วนใหญ่สายพังมัน มันเลเวลต่ำครับ <laughs> มันเป็นพวกดาวเดียวกับสอง เอ๊ะ มันเป็นตัวบาทเดียวกับตัวสองบาทไง แต่ตอนนี้มันคือไปไกลแล้วเลเวลเจ็ด โอ้โห เขามีแหวกสามดาวเลยเหรอ โหดจัด สู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ แหวกสามดาว จะเอาอะไรไปสู้ สามดาวแถมของเต็ม แถมเป็นไอเทมแห่งแสงด้วยนะ โอ้โห โคตรฟูจัด โอ้โห สามดาว เลเว่น โอ้โห ไอเทมแห่งแสงซะด้วย ทำไมอยู่ๆมันก็เก่งกัน ไม่จริง <laughs> จะเอาอะไรไปชนะแล้วเนี่ย โดนล้วงตายหมดแล้ว อือ โอ้ไลเว่นสามดาวเลยเหรอ มันเป็นตัวที่โกงมากใน meta นี้เลยนะครับไลเว่นเนี่ย อีกหกรอบเท่านั้นครับ เราจะได้ เราจะได้สมบัตินะครับ เออ เราก็จะเหนือคนอื่นแล้วถ้าเราได้น่าจะนะ เพราะของจะน่าจะได้เยอะอยู่ผมก็ไม่เคยได้ด้วย ไม่ไม่เคยอยู่ถึงเลยครับว่าไอ้ไข่นี่มันได้อะไร โอ้โห ทำไมได้แต่ของซ้ำๆล่ะ กระโปรงล่ะ ไหนกระโปรงฉัน ต้องเอาไว้นี่ละอ่ะ แล้วก็ ขายแหวกเลยกัน เอา นายเอาไปเลย นายเอาไป เพราะนายกำลังจะสองดาวแล้ว ที่ผมต้องการก็คือ ธนูฮะ มันจะเป็นอะไรที่ โอ พี มากถ้าได้ ถ้าได้อะนะ <laughs> แย่แล้ว ถูกกระทืบ โอ้ ไม่เป็นไรยังที่สองอยู่ ติดหนึ่งในสี่ก็ยังดีครับ แรงจะได้ไม่ลดนี่ลงแรงนะครับ เจ้าหนู เออ สักที ขอเป็น ขอเป็น หน้าไม้ธนู อื้อ อี เออ เอาละทีนี้ เราจะแต่งให้ตัวอื่นบ้างนะครับ ใส่ไปก่อน <laughs> เลือกไม่ทันแล้วเนี่ย ไอ้นี่เหรอ อุ้ย Cloud Diver ทู Damage ไม่มีอะไรคอมโบได้เลยนะครับ น่าเสียดายมากเลย โอ้แทงเริ่มเอาไม่อยู่แล้วนะครับตอนนี้ แย่แล้ว ถูกกระทืบ โอ้โหล่วงอย่างรวดเร็วครับอันดับผมต้องรีบใส่ของแล้ว ไม่งั้นตายแน่นอน ผมเลือกมาในฝั่งของอากาลินะครับนี่จะได้แบบ ทำคอมโบกับอันนี้ได้ ทีนี้ โอ้โห ขายอะไรดีวะ โอ้ มันเกือบจะสองดาวเอาอัพเวลเลย อื้อทุ่มทุนไป โอเค ใส่ ผมจะใส่เอ่อ ใส่เนี่ยกันลินะครับนางจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรดูดเลือดได้นิดหน่อย น่าจะยังพออยู่ได้นะหายไปไหนละหรือว่าตายอ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่ เออยังเป็นล้วงหลังอยู่ครับ อือหืออือหืออือหือ นี่ผมรอกับรอกระโปรงอันเดียวเนี่ย ผมไม่ได้แล้วครับมันเป็นของใหญ่แล้ว ผมจะเอาวันนี้ให้อากาลิ อันนี้อันนี้อันนี้เออคุมครับอันตัวไหนก็ได้ ขอเถอะ เอาตัวแพงไว้ก่อน เพราะว่าเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าเวลาเลือดมันต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นอมตะชั่วคราวมั้งถ้าจะไม่ผิด มันจะทำให้แบบ ลุยต่อได้ไม่ตายเร็ว งั้นใส่นี้ให้เลยก็แล้วกันนะ ผมแบบว่าไม่มีที่ยืนแล้วนะครับตอนนี้คือ คือมันแน่นเอียดไปหมดเลย <laughs> โอ้ยนี่จะเอาวันนี้ก็ใส่ไม่ได้อีก ขายอะไรดีอ่ะขายจริงไหมขายจริงก่อนก็แล้วกัน โอ้โหแล้วจริงดันมาโอ้ยมั่วหมดแล้ว อืม นี่ฮะ โหไม่ไหวว่ะ เกือบตายแล้วอุ้ยจะอยู่ถึงไหมเนี่ยอีกแค่สองรอบก็จะได้ของแล้ว น้องก้อนทอง โอ้ยมันคือรอบนี้มันมีคนได้สามดาวเร็วเยอะมากเลยอะไม่ใช่แค่ผมนะครับคนอื่นมันก็ได้ไอเราก็หลงดีใจนึกว่าได้แค่เรา สุ่มไปเลยครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนี้ บ้าเอ้ยอือสามดาว อือสองดาว มา อย่าแพ้นะ อีกแค่รอบรอบจบรอบนี้ผมก็จะได้ของแล้วครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอย่าแพ้เลยอยากรู้ว่าข้างในมีอะไร นะนะจ๊ะ <laughs> อย่าเพิ่งรีบตาย อย่า ไม่จริง ฆ่ามัน อย่าตายอย่าโอ้มันเลือดไม่ลดเลย อย่าอย่า ได้ อันดับสี่อะ แรงขึ้นนะ แต่เราไม่รู้ว่าข้างในได้อะไรเพราะตายก่อน เออ <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้ะอี